สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้รับข่าวที่เกาหลีแล้วนะครับ ที่อิแทวอนนะฮะ เนื่องด้วยวันฮาโลวีนนี่ก็มีการออกไปปาร์ตี้ที่ อิแทวอนนะครับ แล้วก็มีคนตายจำนวนมากเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดจะเอาเรื่องนี้ออกมาพูดนะครับ เพราะว่ากะจะเอาเรื่องอื่นออกมาพูด ซึ่งผมจะเอาไว้วันถัดไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญผมก็เลยอยากจะเอามาวิเคราะห์เหตุการณ์ว่าเออทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วทำไมคนพวกนั้นถึงตายได้นะครับทำไมถึงหัวใจหยุดเต้นนะฮะแล้วทำไมมันถึงเป็นพร้อมกันหลายๆคนนะครับก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เวลาที่เรามีฮอลโลวีนนะครับที่ หลายปีก่อนที่ผ่านมา มันจำเป็นจะต้องใส่หน้ากากออกไปเพื่อที่เฉลิมฉลองนะครับ แล้วปีนี้มันเป็นบังเอิญมันเป็นปีแรก ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากาก แล้วก็ย่านอิแทวอนก็ถ้าใครเคยไปเกาหลีใต้เนี่ยคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นย่านบันเทิงนะฮะที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ใครที่อยากจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรก็มักจะไปกันที่นี่นะครับ แล้วบังเอิญอัดอั้นมาหลายปีนะครับ หลังจากที่มีโควิดแล้วต้องใส่หน้ากาก บังเอิญปีนี้มันไม่ต้องใส่ก็เลยออกมากันหมดนะฮะ แล้วมีการโฆษณาตั้งแต่ก่อนที่จะไป จัดงานว่าเอองานปีนี้มันจะต้องยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ มีการ live stream มีการออกมาพูดทางสื่อต่างๆของหลายๆคนนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนมันไปกันเยอะมากนะครับ ทีนี้เวลาคนเราเนี่ยมันอยู่รวมกันเยอะมากๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีการที่ดื่มแอลกอฮอล์หรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาได้นะครับ ปัญหาการที่คนมันเบียดกันเนี่ย มันมีได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกบางคนเนี่ยหายใจไม่ออกจริงๆ มันอาจจะเริ่มจากคนคนหนึ่งก็ได้นะครับ ที่บังเอิญเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจเขามีปัญหาแล้วหายใจไม่ออกแล้วหยุดเต้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากการที่ว่าเหยียบกันนะครับ คือฝูงชนมันอยู่แน่นกันมากนะครับ มันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะบอกได้ว่าคนไหนเนี่ยมันจะต้องเดินไปทางไหน คือท่านคิดดูสิครับ ถ้าเกิดคนหนึ่งเดินมาจากทางนี้ และอีกกลุ่มหนึ่งเดินมาจากทางนี้นะฮะ แล้วคนที่อยู่ตรงกลางต้องการจะออกไปอีกที่หนึ่งแต่มันออกไปไม่ได้ เพราะว่าท่านดูในข่าวนะ มันจะมีกำแพงอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็มีร้านค้าอยู่สองข้าง ซึ่งมันไปทางไหนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตรงกลางเนี่ยมีคนที่เป็นลมหรือว่าล้มอะไรไปหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ คือทุกๆคนเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะบอกให้ใครเข้ามาช่วยเหลือตรงนั้นได้นะครับ คนคนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเหยียบแล้วก็เสียชีวิต ทีนี้พอ ผลักคนหนึ่งล้มแล้วเนี่ย คนที่เหลือๆก็แน่นอนว่าจะต้องตื่นตกใจนะครับ พอตื่นตกใจแล้วอะไรเกิดขึ้น ก็อาจจะมีการล้มไปอีกนะครับ ล้มอีกก็โดนเหยียบอีกนะครับ หลายๆคนเข้าก็ยิ่ง คราวนี้ทุกคนก็ตื่นตกใจแล้วครับ ทีนี้คนที่เป็น panic เนี่ย โอ้ จะยิ่ง จะยิ่งตกใจใหญ่เลยถูกไหมครับ เวลา panic เนี่ยเรารู้ว่าอะไรมากระตุ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ หายใจไม่ทันนะครับ ใจสั่น หน้ามืด และอาจจะล้มลงไปตอนนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่นะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่ว่า เออ ทำไมมันถึงเกิดต่อเนื่องกันเยอะๆ เวลาที่เรามีคนหนึ่งล้มไปที่คนที่อยู่ข้างๆตกใจหรือว่าเหยียบกันล้มไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย ก็จะยิ่งเกิดปัญหาทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้นะครับ อ่าทีนี้ เราก็ลองคิดดูสิครับว่า เออถ้าเราบังเอิญอยู่ในเหตุการณ์นั้นเออเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าทำไมคนพวกนี้เสียชีวิตได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเนี่ยแน่นอนว่า ก็มันค่อนข้างที่จะลำบากถ้าท่านเป็นคนที่ยืนอยู่ในบริเวณที่คนเยอะๆนะครับ อ่าการที่เราพยายามจะเอามือกันตัวเองไว้อย่างนี้เพื่อเพื่อไม่ให้เขาไปใกล้ชิดกับคนข้างหน้ามากจนเกินไปก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือเพิ่มช่องอากาศให้ท่านได้นะครับอันนี้ก็อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองคือแน่นอนว่าการที่เราเดินชิดกับคนหน้ามากๆแล้วก็คนข้างหลังก็ชิดกับเรามากๆนะครับถ้าเราพลาด ล้มลงไปเลยเนี่ยนะครับแน่นอนว่าโอกาสที่เราจะถูกเหยียบเนี่ยเยอะมากเลยนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องพยายามเดินให้เรา ถ้าเป็นผมแนะนำนะครับ อาจจะเดินแยกขาออกสักนิดนึงนะครับสมมุติตรงนี้เป็นขานะครับที่ปกติเราเดินอย่างนี้นะเราลองแยกออกข้างๆนะครับแล้วเท้าเราลองหันไปข้างๆนิดนึงสักประมาณสี่สิบห้าองศาให้มันแบะๆนิดนึงนะครับไม่มีใครเขาดูเราหรอกครับเพราะว่าคนมันเยอะขนาดนั้นมองเท้ากันไม่เห็นแต่ถ้าท่านทำแบบนี้มันจะทำให้ศูนย์กลางของท่านมั่นคงมากขึ้นเวลาที่เราเดินนะครับแล้วก็เดินนะแน่นอนว่าเราไม่ได้เดินเร็วเราเดินช้าๆอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าท่านเดินแบบนี้แล้วเท้าชิดกันมันล้มง่ายครับเดินเหยียบอะไรนิดนึงสะดุดนิดนึงมันล้มล้มแล้วมันลุกไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านเดินแบบนี้งอเข่านิดนึงแล้วก็ขาแบะออกไปอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับมันก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีความมั่นคงในการเดินมากขึ้นแล้วการที่เราเอามือมากันไว้ข้างหน้านี่มันก็กันไม่ให้มีอะไรมาเบียดกระทบโดนเรามากขึ้นนะครับเราเอามือยันไว้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ทำไมคนเหล่านี้ถึงเสียชีวิตได้นะครับผมอยากจะให้ท่านรู้จักคำคำหนึ่งคือว่าเป็นคำที่เรียกว่า traumatic asphyxiation นะครับ traumatic ก็คือเป็นการที่บาดเจ็บ asphyxiation ก็คือการขาดอากาศนะครับ อีกโรคหนึ่งซึ่งมาเกี่ยวข้องกันด้วยก็คือเรื่องของ crush injury นะครับ เอาเรื่องของ traumatic asphyxiation ก่อนซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเหล่านี้เสียชีวิต คือถ้าเกิดคนเราล้มไปแล้วเนี่ยโดนเหยียบนะครับ อ่าแน่นอนมันโดนเหยียบบริเวณที่ทำให้หายใจไม่ได้ก็คือเหยียบหลังนะครับท่านจำกรณีของจอร์จฟลอยด์ได้หรือเปล่าครับที่มีตำรวจที่อเมริกาเนี่ย เอาเข่านะครับไปกดตรงบริเวณคอแล้วก็กดตรงหน้าอกทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลุกมาได้และหายใจไม่ได้นั่นน่ะก็เป็น traumatic asphyxiation อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่มีการเหยียบนะครับมันไม่จำเป็นต้องเหยียบตรงนั้นตลอดเวลานะครับถ้าเหยียบแรงพอสมควรเนี่ยนะครับ มันก็เกิดละนะฮะแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วเจอคนมากขนาดนั้นมันเหยียบตลอดเวลาแน่ๆอยู่แล้วครับเพราะว่าคนข้างหลังก็ไม่มีโอกาสจะเห็นได้ว่าคนข้างหน้าเขาล้มไปแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเรายืนติดกับคนข้างหน้าตลอดเวลาถ้าคนข้างหน้าเราล้มไปโดนเหยียบตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเหยียบเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความดันในช่องทรวงอกเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับแล้วเพิ่มขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเลือดที่มันจะไหลเข้ามาในช่องทรวงอกเนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้นะครับทำไมมันต้องไหลเข้ามาก็เพราะว่าเลือดที่มันใช้เลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายทั้งหัวทั้งแขนทั้งขาเนี่ยมันจะต้องกลับมาสู่หัวใจห้องขวาเพื่อที่จะบีบไปที่ปอดแล้วก็แลกเปลี่ยนออกซิเจนหลังจากนั้นก็ส่งไปให้หัวใจห้องด้านซ้ายบีบออกไปเลี้ยงทั้งร่างกายอีกรอบหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเลือดมันเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะก็ นะครับ สิ่งที่เกิดก็คือ หนึ่ง เราจะไม่มีออกซิเจนที่จะส่งไปเลี้ยงร่างกายต่างๆ ปริมาณเลือดที่อยู่ในปอดเนี่ยที่มันจะบีบออกจากหัวใจไปเลี้ยงตามที่ต่างๆ มันจะไม่มี มันจะลดลงทันทีเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ เกิดจากการที่เรามีความดันในช่องปอดมากๆเนี่ย ความดันมันจะทำให้เลือดไหลกลับเข้ามาในในบริเวณช่องอกที่ปอดก็ไม่ได้ หนึ่ง มันหายไปละ อันที่สองคือปริมาณเลือดมันกลับมาน้อย มันก็มีส่งไปให้หัวใจห้องซ้ายน้อย แล้วก็การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนก็จะไม่ดีนะครับ ที่สำคัญคนพวกนี้นะครับ เลือดที่มันไหลจากบริเวณหัวเนี่ยมันจะต้องผ่านเส้นเลือดดำตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปสู่ห้องหัวใจนะฮะ เส้นเลือดดำตรงนี้จะชื่อว่า superior vena cava นะครับ ถ้าเส้นเลือดดำมันเข้าไปในหัวใจไม่ได้เนื่องจากความดันในช่องอกมันเยอะมากๆ มันไปไหน มันท้นกลับมาที่หน้านะครับ แล้วก็คอ คนพวกนี้บางครั้งเราจะเจอว่า เอ่อหน้าเขียวนะครับ แล้วก็เส้นเลือดฝอยตามที่ต่างๆ แตก เส้นเลือดฝอยตามตาเนี่ยแตกหมดเลยนะครับแตกแตกเกลี้ยงถ้าเราเปิดตาดูเราจะเห็นว่าคนนี้เส้นเลือดฝอยแตกแล้วมันจะเป็นลักษณะที่เฉพาะมากเลยนะครับของ traumatic asphyxiation หรือ crush injury ที่หน้าอกนะครับ อ่า แล้วนอกเหนือจากนั้นยังไม่พอคือเลือดมันออกไปได้น้อย สิ่งที่เกิดขึ้นในคนพวกนี้ก็คือเขาจะ panic และพยายามหายใจให้เร็วที่สุดนะครับ การ panic จะยิ่งทำให้ร่างกายต้องการออกซิเจนจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ คนเนี้ยมันต้องการออกซิเจนอยู่แล้ว แต่ว่า supply ก็คือหัวใจไม่สามารถบีบออกไปให้เพียงพอได้นะครับ พอบีบออกไปไม่เพียงพอแล้วเกิดร่างกายมันต้องการมากขึ้นกว่านั้นอีก ก็คือมันมีการ panic panic คืออะไรครับ panic คือร่างกายเนี่ยสมองมันตกใจละ มันสั่งให้ฮอร์โมน catecholamine ออกมา ก็คือฮอร์โมนพวกอะดรีนาลีนพวกนี้ออกมานะครับ ออกมามากๆ มันจะกระตุ้นหัวใจให้มันเต้นเร็วมากขึ้น ให้เรายิ่งพยายามหายใจมากขึ้นนะครับ การทำแบบนั้นเนี่ยมันยิ่งแย่ใหญ่เลยนะครับ คือหัวใจบีบเร็วมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ซึ่งมันไม่ดีนะครับ บีบเร็วนี่เร็วเกินไปไม่ดี แล้วร่างกายต้องการออกซิเจนเพิ่มขึ้นก็พยายามจะขยับจะพยายามจะดิ้นนะครับ ออกซิเจนที่มันมีน้อยอยู่แล้ว มันก็หมดไปเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นคือกรณีที่หนึ่งอีกนะ กรณีที่สองคือร่างกายจะพยายามหายใจเข้าไปให้ได้นะครับ แต่ว่ามันโดนเหยียบอยู่ นะครับ คนปกติเวลาที่เราหายใจหน้าอกมันจะขยายออกถูกไหมครับ แบบนี้ หน้าอกจะยกออกถูกไหมครับ หายใจออก มันก็จะเข้าไปเหมือนเดิม แต่ถ้าท่านลองหายใจเข้าแล้วมันมันหน้าอกมันไม่ไม่กระเพื่อมขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดอย่างนี้ครับ ในทรวงอกจากความดันที่เป็นบวกมากๆพยายาม มันพยายามจะดึงให้ความดันมันเป็นลบให้ได้ เพื่อที่จะเอาทุกๆอย่างเอาอากาศเข้ามาในทรวงอก เพราะว่าปอดของเราเนี่ยมันไม่ใช่หาหายใจเองได้นะครับ มันต้องใช้กล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆนะครับ เพื่อดึงอากาศเข้ามานะ ทีนี้พอดึงอากาศเข้ามาไม่ได้เนี่ย นั่นมีปัญหา เราจะต้องพยายามทำให้ข้างในมันเป็นความดันลบเพื่อจะดึงอากาศเข้าไป แต่มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างที่เราบอกนะทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยข้างในพอมันเริ่มเป็นความดันเป็นลบต่างๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ไอ้พวกหลอดเลือดในปอดต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะ ยิ่งมีปัญหานะครับมันจะยิ่งมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เกิดภาวะน้ำท่วมปอดได้ฉับพลันในกรณีแบบนี้นะครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นการที่โดนเหยียบเข้าไป บางครั้งมันเป็นการบอบช้ำที่ปอดนะครับปอดมันก็จะเสียเกิดเลือดออกได้ที่ปอดนะ อ่าอันนี้ก็เลยจะเรียกว่า pulmonary contusion นะครับคือปอดมันช้ำเลือดนั่นเองนะครับเวลามันช้ำเลือดเนี่ยมันจะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไม่ได้นะครับ หรือบางคนซี่โครงหักแล้วซี่โครงหักถ้ามันไปทิ่มปอดล่ะหรือทิ่มเส้นเลือดตรงนั้นนะเกิดอะไรขึ้นมาครับ ลมรั่วนะครับหรือที่เราเรียกว่า pneumothorax นะครับ pneumothorax ก็คือมีลมอยู่ในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับลมพวกนี้มันรั่วเข้าไปแล้วมันไม่ดียังไง มันจะขยายขนาดเพิ่มขึ้นแล้วไปเบียดบังทำให้ปอดของเราเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงลมก็ยิ่งเข้าไม่ได้ปอดก็ยิ่งไม่มีที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะครับและนอกเหนือจากนั้นมันยังเบียดหัวใจทำให้หัวใจมันยิ่ง ปกติความดันในช่องปอดตรงนี้มันเยอะอยู่แล้วจากการโดนเหยียบมันยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เพราะว่าไอ้การที่มีลมมีเลือดเนี่ยไปเบียดบังนะครับไปกดหัวใจทำให้หัวใจมันคลายตัวไม่ออกละตอนนี้ ปกติหัวใจต้องคลายตัวเพื่อรับเลือดแล้วก็บีบตัวเพื่อเอาเลือดไปส่งเลี้ยงตามที่ต่างๆแต่ถ้ามันคลายไม่ได้เพราะว่ามันโดนบีบไว้อะนะครับ ก็จะเกิดหัวใจวายขึ้นมานะครับนี่แหละคือกระบวนการ traumatic asphyxiation ซึ่งเกิดได้หลายๆแบบนะครับคืออย่างแรกการที่ความดันในช่องทรวงอกมันเยอะนะครับทำให้เลือดกลับไปเลี้ยงที่หัวใจไม่เพียงพอหัวใจก็จะบีบออกไปที่อื่นไม่เพียงพอนะครับเกิดอาการแพนิคร่างกายต้องการออกซิเจนสูงขึ้นแต่ว่ามันไม่มีออกซิเจนจะให้หายใจหายใจลำบากเพราะว่ามันต้องหายใจสู้กับแรงที่เหยียบเข้ามานะครับน้ำท่วมปอดได้ปอดโดนเหยียบแล้วก็เกิดเป็น pulmonary contusion คือเลือดออกในปอดได้นะครับ ซี่โครงอาจจะไป หักแล้วก็จิ้มปอดปอดทะลุนะครับยิ่งมีลมรั่วในปอด pneumothorax ไปกดเอาหัวใจทำให้มันยิ่งแย่นะครับแค่นี้ก็ทำให้คนเสียชีวิตได้แล้วครับ แต่มันยังไม่แค่นั้นนะครับ คือการที่เขาโดนเหยียบตามบริเวณต่างๆถ้าสมมติว่ามีการเหยียบตามแขนตามขาเนี่ยเราจะเรียกว่า crush injury นะครับถ้าโดนเหยียบเป็นเวลานานซึ่งแน่นอน คนเยอะขนาดนั้นนะมันไม่สามารถช่วยคนออกมาได้อย่างรวดเร็วมันก็เหมือนกรณีที่ตึกถล่มครับที่คนติดอยู่ในซากตึกเป็นเวลานานๆกว่าเราจะช่วยออกมาได้นะครับการที่โดนกดทับบริเวณไหนบริเวณหนึ่งเป็นเวลานานๆเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนั้นมันจะตาย มันจะตายนะครับมันตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เซลล์ของเราเวลามันตายที่เราเรียกว่า necrosis เนี่ยนะครับมันจะมีการปล่อยสารต่างๆออกมาเต็มไปหมดเลยสารอะไรบ้างเช่นโพแทสเซียม ฟอสฟอรัสไมโอโกลบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยแต่ว่าสารที่สำคัญมากๆก็คือ ตัวอะไรครับตัวโพแทสเซียมนั่นเองโพแทสเซียมเนี่ยปกติมันอยู่ในเลือดของเราเนี่ยมันจะอยู่ถ้าเราไปเจาะเลือดแล้วเราดูโพแทสเซียมของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสี่นะครับ สามจุดห้า ถึงประมาณ สี่จุดห้า ไม่เกินนี้นะครับถ้ามันสูงหัวใจเราจะเต้นผิดปกติได้นะครับ แล้วการที่กล้ามเนื้อมันตายจากการโดนเหยียบเป็นเวลานาน มันปล่อยเอาโพแทสเซียมพวกนี้ออกมาได้นะครับ แล้วโพแทสเซียมมันไปไหนครับ โพแทสเซียมพวกนี้ที่ออกมาทีเดียวเยอะๆเลยเนี่ย มันไม่ใช่ออกมาทีละนิดทีละนิด มันออกมาทีเดียวตุ้มเดียวเยอะๆ แล้วมันเข้าสู่กระแสเลือดไปที่หัวใจ หัวใจเราทำงานหนักอยู่แล้วด้วยอาการ panic นะครับ ด้วยอะดรีนาลีนที่หลั่งนะครับ ด้วยการที่มันเลือดไม่เพียงพอมันต้องรีบบีบ ด้วยการที่ร่างกายต้องการออกซิเจนเพิ่มขึ้นมันจะบีบบีบบีบอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วถ้ามันเจอเอาโพแทสเซียมเข้าไปแล้วแล้วก็มันจะเข้าสู่จังหวะของหัวใจอันหนึ่งที่เรียกว่า ventricular fibrillation ventricular fibrillation คืออะไร คือห้องหัวใจด้านล่าง ปกติมันควรจะบีบอย่างนี้เพื่อที่เอาเลือดไปเลี้ยง แต่มันบีบไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นสั่นพลิ้วนะครับ สั่นพลิ้วแล้วเลือดมันจะไม่ออกไปเลย พอเลือดไม่ออกไปเลยเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ นั่นคือหัวใจจะหยุดเต้นครับ นะครับ อันนี้อันตรายสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันมีอย่างนี้ขึ้นมาก็แย่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครบังเอิญกระดูกหักโดยเฉพาะกระดูกต้นขานะครับ ตรงบริเวณสะโพกจนถึงหัวเข่าเนี่ยจะเรียกว่ากระดูก femur มันเป็นกระดูกใหญ่ๆนะครับ ถ้าตรงนี้หักแล้วเนี่ยข้างในไขกระดูกเนี่ยมันจะมีพวกไขมันเยอะมาก บางทีไขมันมันหลุดเข้าหลอดเลือดนะครับ แล้วไปอุดตันเส้นเลือดที่ปอด จบเลยครับ อันนี้เราจะเรียกว่า fat embolism นะครับ fat ก็คือเป็นพวกไขมันตามที่ไขกระดูกพวกนี้มันออกมานะฮะ ไม่ใช่ไขมันตามหน้าท้องหรืออะไรนะครับ พวกนั้นไม่เกี่ยวอะไรกัน แต่ไขมันที่กระดูกนะครับ ไขกระดูกมันหักแล้วมันหลุดออกมาในเส้นเส้นเลือด แล้วมันวิ่งเข้าไปไหนไปที่ปอดนะครับ ไอ้เส้นเลือดตรงเนี้ยไปโดนอุดนะครับ อุดปุ๊บมันส่งเลือดไม่ได้ หัวใจก็ไม่ก็แย่เลยนะครับ ก็ยิ่งมีปัญหา อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้คนเสียชีวิตได้นะ อ่ะ มาทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเป็นแพทย์ฉุกเฉิน หรือว่าเป็นหน่วยงานที่ต้องรีบเข้าไปช่วยคนกลุ่มนี้ที่เกิด crush injury ไม่ว่าจะเป็นจากการที่มีการโดนเหยียบเยอะๆแบบนี้ หรือการที่ตึกถล่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันมีการกดทับ สิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องเตรียมเสมอเลยนะครับ ไม่ใช่การ ซี พี อาร์ ปกติละ เราต้องเตรียมแคลเซียมกลูโคเนต ถามว่าทำไม คืออย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ ถ้าเราโดนเหยียบไปแล้วแล้วก็หรือว่าตรงตรงไหนกล้ามเนื้อตายเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิด ventricular fibrillation สูงมากจากโพแทสเซียมที่มันสูงสูง การทำ ซี พี อาร์ ปกติไม่สามารถแก้ภาวะนี้ได้ครับ หัวใจมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิม มันจะกลับมาเหมือนเดิมได้แค่อาจจะชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็กลับไปใหม่ เพราะว่าโพแทสเซียมมันไม่หายไปไหนนะครับ วิธีในการแก้ไขก็คือการฉีดแคลเซียมกลูโคเนตเข้าไปตอนนั้นนะครับ ฉีดเข้าไปเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าจะฉีดเยอะไม่เยอะ เราฉีดเข้าไปเยอะๆก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ที่มันทำก็คือไอ้แคลเซียมพวกนี้มันจะไปทำให้เยื่อหุ้มหัวใจ เออเป็นทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทุกๆอย่างเนี่ยมันตอบสนองต่อโพแทสเซียมยากขึ้นนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ นะมันตอบสนองต่อโพแทสเซียมยากขึ้นมันก็จะไม่เกิดการสั่นพลิ้วแบบนี้แล้วการทำ ซี พี อาร์ ของเราก็จะได้ผลมากขึ้นนะครับ แน่นอนถ้ามีแค่คนคนเดียวซึ่งเกิดการโดนเหยียบอันนี้จะไม่ยากละนะครับเพราะว่าอะไรเรามาถึงนะถ้าเราเจอการเต้นของหัวใจเป็นแบบนั้นเป็นแบบสั่นพลิ้วเราก็ทำ ซี พี อาร์ ไปแล้วเราก็อาจจะติดเครื่องเครื่องดูของหัวใจได้ว่าเออเราวัดออกมาแล้วมันจะมีลักษณะของ อี เค จี หรือว่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจบางอย่างซึ่งบอกว่าคนเนี้ยโพแทสเซียมมันสูงเกินแล้วนะครับมันจะเรียกว่า peak T wave นะครับก็คือปกติจะมีบริเวณนึงอันนี้ที่แพทย์เขาจะดูออกนะว่าเนี่ยเป็น peak T wave แต่ ถ้าคนจำนวนมากขนาดนั้นมาเป็นแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยการฉีดแคลเซียมเข้าไปในคนเหล่านี้เนี่ยช่วยได้มหาศาลนะครับช่วยได้มหาศาลเลยเพราะว่ามันจะไปช่วยทำให้หัวใจมันทำงานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นคนที่ไปช่วยปั๊มคนไข้จะต้องทราบว่ามีภาวะ pneumothorax หรือปอดที่มีลมรั่วหรือยังทำไม เพราะถ้าท่านปั๊มหัวใจไปเรื่อยๆนะครับไล่ลมนี้มันรั่วไปเรื่อยๆยังไงคนไข้ก็จะไม่ฟื้น ไม่มีทาง จะต้องทำการเจาะปอดเดียวนั้นนะครับ เจาะเดียวนั้นเลยไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรแล้วไม่ต้องสนใจความปลอดภัยหรือว่าเราจะเจาะผิดเจาะถูกมันต้องเจาะครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนั้นถามว่าเจาะยังไง เข็มอันที่ใหญ่ที่สุดและยาวที่สุดเท่าที่เรามีมีในบุคลากรทางการแพทย์ที่เราจะหาได้นะครับเข็มเบอร์สิบหกนะปกติเราเจาะเลือดเราก็จะใช้เข็มเบอร์ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามกันนะครับ หรือเข็มน้ำเกลือเราก็ประมาณยี่สิบสี่อย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะยี่สิบสองเข็มเบอร์สิบหกเนี่ยมันตัวเลขน้อยมันจะคือมันจะใหญ่นะครับเข็มเบอร์สิบหกก็ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆ หัวเหล็กเป็นเข็มเหล็กนะครับ คมๆยาวๆยาวสักประมาณเท่านี้ นะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับเราจิ้มยังไง ตรงนี้นะครับไหปลาร้าถ้าเราคลำไหปลาร้านะครับ แบ่งครึ่งไหปลาร้า นับ ช่องซี่โครงเราคลำซี่โครงเขามานะครับหนึ่ง สอง ช่องที่สอง ช่องที่สองของนั้น เอาเข็มเนี่ยนะครับติดกับไซริงแล้วจับอย่างเงี้ยครับปัก เหมือนเราเอามีดทิ่มคนนะครับ อย่าลังเล มันช่วยคนไข้ได้นะครับอย่าลังเลเด็ดขาดนะครับถ้าท่านไม่ทำคนนั้นตาย ถ้ามีอาการปอดรั่วนะครับ สำหรับผม ถ้าเจอเหตุการณ์กรณีแบบนี้แล้วผมมีเข็มอยู่ในมือผมไม่เสียเวลาตรวจเลยว่าคนนี้มีภาวะปอดลมรั่วหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องใช้อย่างอื่นตรวจเช่นใช้หูฟังตรวจต้องเคาะปอดแล้วก็ดูว่าเออมันมีข้างนั้นมันโปร่งกว่าอีกข้างนึงเปล่าถ้ามันโปร่งกว่าข้างนึงแปลว่าข้างนั้นนี่น่าจะมีลมรั่วถ้าผมมีเวลาทำแบบนั้นผมจะอ่าตรวจเสร็จก่อนแล้วค่อยเจาะแต่ถ้ามันมาทีเดียวเยอะๆแบบนี้เราต้องทำให้มันเหมือนกันแล้วครับไม่งั้นมันจะไม่ทัน คือถ้าสมมติเป็นผมอยู่ตรงนั้นผมจะเอาเข็มแบบนี้มาแล้วแทงไปทั้งสองข้างเลยเจาะปุ๊บปุ๊บสองข้างเลยแล้วก็เปิดให้ลมมันออกมาระบายนะครับถ้ามันไปจิ้มโดนปอดไม่เป็นไรครับไม่เกิดอะไรขึ้นปอดมันสมานรอยรั่วของมันได้ทีหลังซึ่งไปทำเอาที่โรงพยาบาลได้อันที่สองคือจะฉีดแคลเซียมเข้าไปเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีวิธีมานั่งดูแน่นอนว่าคนนี้ มันอยู่ในจังหวะการเต้นแบบ ventricular fibrillation หรือเปล่า ที่เป็นจากโพแทสเซียมหรือเปล่า เราไม่มีวิธีรู้จนกว่าเราจะไปโรงพยาบาลแล้วตรวจเอา หรือเราจะมีคนที่มาวัดการตรวจ อี เค จี คลื่นไฟฟ้าหัวใจให้เราได้นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเราต้องหัดทำ ซี พี อาร์ ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นในคนทั่วไปเดี๋ยวผมจะเอามาสอนอีกทีว่าทำ ซี พี อาร์ ให้ถูกต้องมันทำยังไงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะต้องรู้ว่า crush injury traumatic asphyxiation มีกลไกการเกิดอย่างไร แล้วมีการเกิดลมรั่วในปอดหรือเปล่า ถ้ามีจะต้องทำการแทงเพื่อที่จะระบายลมออกให้ได้ จะต้องไม่ลังเลนะครับ ไม่ลังเล คนหลายคนจะไม่กล้าทำ ต้องกล้าครับ เพราะว่าไม่กล้าเขาตายครับ พิเศษอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแคลเซียม ซึ่งในกรณี crush injury จำเป็นมาก ถ้าเราช่วยเขามาได้แล้ว แต่ว่าหัวใจเขาหยุดเต้น มันเจอได้นะครับ เราเจอได้บ่อยเลยนะครับ คือในจนในภาษาทางการแพทย์เนี่ยบางทีเราจะเรียกว่า smiling death นะครับ ตายด้วยรอยยิ้ม คืออะไร มันมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ เช่นว่าคนไปติดอยู่ในซากตึกนะครับ โดนทับเป็นเวลานานนะ แล้วบังเอิญเนี่ยผ่านไป สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว มีคนหน่วยกู้ภัยเขาไปช่วยได้ เขาโดนทับมาเป็นเวลานาน บริเวณที่โดนทับเนี่ยเซลล์ตายหมดนะครับ โพแทสเซียมเยอะแยะไปหมด แต่มันโดนทับไว้อะครับ พอเราดึงที่ทับออกเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกๆอย่างที่เป็นโพแทสเซียมที่เป็นของเสียจากบริเวณนั้นน่ะเข้ากระแสเลือดหมดเลย เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ จากตอนแรกที่ดูไม่เป็นอะไรยังยิ้มได้ยิ้มได้ที่คนมาช่วยแล้ว ผ่านไปไม่กี่นาทีตายเลยครับ ตายเพราะว่าหัวใจหยุดเต้นด้วยการเกิด fibrillation ของ ventricle เพราะว่าโพแทสเซียมวิ่งเข้ากระแสเลือดอย่างรวดเร็ว วิธีการช่วยเหลือในกรณีนั้นดีที่สุดก็คือ รีบให้สารน้ำรีบให้แคลเซียมเข้าไปเยอะๆนะครับนะแต่ผมไม่ได้บอกเรื่องของสารน้ำก่อน เพราะว่าการที่กระจายสารน้ำไปให้ทุกคนมันช้า แต่แคลเซียมมันให้เข้าไปได้รวดเร็วนะครับ เราต้องให้แคลเซียมเข้าไปก่อนอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าให้เข้าไปได้จะดีมากนะ ถ้านอกเหนือจากนั้นคือจะต้องพยายามให้สารน้ำก็คือให้น้ำเกลือนี่แหละครับ normal saline หรือว่าจะเป็น Ringer lactate solution ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นหมอหรือว่าเป็นพนักงานฉุกเฉินที่เข้ามาฟังนะครับ คือต้องให้ Ringer lactate เร็วๆเลยนะครับ ให้เร็วๆ แล้วก็ฉีดแคลเซียมกลูโคเนตเดี๋ยวนั้นนะครับ มันถึงจะช่วยได้ ไม่อย่างนั้นนะช่วยไม่ได้นะครับ การไปทำ tourniquet การผูกสมมุติผมโดนทับแขนแล้วเอาออกมาได้ การไปการไปเอาอะไรรัดไว้อะไม่ช่วยนะครับ ไม่ช่วยเลยนะไม่ต้องทำนะครับ ฉีดแคลเซียมใช้น้ำเกลือเข้าไปเร็วๆ ช่วยได้มากกว่านะครับ ส่วนที่เหลือถ้ารอดไปถึงโรงพยาบาลได้แล้ว ตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของหมอแล้วล่ะครับ ที่จะช่วยเหลือคนไข้ เพราะว่าคนพวกนี้มันจะต้องมาอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ช่วยใส่สายระบายปอดแทนที่จะเป็นไอเข็มเล็กๆ เราจะต้องใส่ท่อที่มันใหญ่ๆ เพื่อที่จะระบายได้อย่างดีนะครับ แล้วก็จะต้องดูภาวะของปอดด้วย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าเราให้สารน้ำเยอะๆ น้ำท่วมปอดได้ง่ายๆ เพราะว่าปอดมันจะมีการอักเสบจากการโดนทับพวกนี้ได้นะครับอ่านั่นก็คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งผมอยากจะบอกไว้นะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับเหตุการณ์ที่คนจำนวนเยอะๆแบบนี้นะครับในฐานะถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นจริงจริงๆเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าครับเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่าเพราะว่านอกเหนือจากการที่เสี่ยงต่อเหตุการณ์แบบนี้การที่เราไปติดเชื้ออะไรที่มาทางเดินหายใจเราจะเยอะขึ้นนะครับโควิดอะไรพวกนี้หรือว่าเชื้ออื่นเช่น อาร์ เอส วี ไข้หวัดใหญ่ต่างๆมันจะเยอะนะครับติดง่ายนะครับ แล้วอันที่สองคือถ้าสมมุติว่าเราไปแล้ว เรากลัวเราอยากไปทานแอลกอฮอล์เยอะๆโดยเฉพาะที่อยู่แบบนั้นท่านท่านทานถ้าท่านเมาแล้วท่านโดนเหยียบท่านโอกาสช่วยเหลือตัวเองน้อยมากนะครับยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ สารเสพติดยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ต้องทำนะฮะ การสูบบุหรี่ในบริเวณนั้นยิ่งสูบยิ่งไม่มีอากาศหายใจนะครับยิ่งแย่นะครับถ้าท่านเดินเอามือไว้ข้างหน้ากันตัวเองหน่อยนะครับ เดินเท้าที่แทนที่ปกติอย่างนี้ให้ห่างออกมานิดนึงแล้วก็แบะเท้าไปด้านข้างให้มันสี่สิบห้าองศานิดนึงนะครับย่อเข่าลงนิดนึงเพื่อให้ศูนย์ถ่วงของเรามันต่ำแล้วก็แข็งแรงเดินแล้วก็มั่นคงขึ้นไม่ต้องเดินก้าวใหญ่เดินก้าวเล็กๆแล้วเอากันตัวไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าท่านล้มลงไปแล้วเนี่ยนะอย่างดีที่สุดคือพยายามเอามือเข้าไปใต้ตัวเองกั้น กั้นไว้นะครับแล้วเกร็งตัวให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่มีมือแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ถ้าท่านไม่มีมือ ปอดของท่านโดนที่พื้นท่านตายแน่ๆครับแต่ถ้าท่านยังพอมีมืออย่างนี้อยู่ท่านหล่นลงไปที่พื้นมันยังพอมีช่องระหว่างพื้นนะครับกับกับตัวหน้าอกท่านนะครับคือตรงนี้เราแขนกันไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ยังพอหายใจได้บ้างได้บ้างนะครับอาจจะไม่ได้ดีนะฮะ ตรงนั้นก็คือเป็นทางช่วยเหลือนะครับส่วนผู้ที่จัดงานแถวนั้นก็จะต้องอาจจะต้องมีการแบ่งแล้วนะครับว่าคนเข้าได้จำนวนเท่านี้แล้วต้องมีกั้นโซนคือกั้นโซนที่มันว่างๆโล่งๆไม่ให้มีคนเดินเยอะนะครับเอาอะไรมากั้นก็ได้นะแบ่งเข้าไปอ่ะร้อยคนถ้าสมมติว่าร้อยคนเข้าตรงนี้ตรงนี้ต้องมีพื้นที่ว่างแล้วมีพื้นที่ว่างระหว่างช่วงเยอะๆเพื่อที่จะเกิดเหตุฉุกเฉินก็ดึงคนออกมาได้ทันนะครับ อ่ามันต้องเป็นแบบนี้นะส่วนท่านที่มีแพนิคอยู่แล้วมีโรคประจำตัวก็ก็อย่าไปดีกว่านะครับไม่งั้นก็อาจจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้นะ ส่วนคนที่เป็นคนช่วยเหลือพนักงานฉุกเฉินต่างๆนะครับ ผมอยากให้คิดไว้ในหัวก่อนเลยว่าโอกาสที่ท่านจะต้องทำการเจาะปอดเพื่อที่จะระบายลมสูงมากคิดไว้ในหัวก่อนว่าคนไข้คนนั้นอาจจะมีนะครับอาจจะมีถ้าท่านมีเวลามีหูฟังตรวจเนี่ยอ่าแน่นอนข้างนั้นลมไม่เข้าฟังแล้วเสียงลมไม่เข้าเคาะข้างนั้นแล้วมันโปร่งมากขึ้นอ่ะอันนั้นน่าจะมีภาวะ pneumothorax ข้างนั้นจิ้มเลยครับจิ้มเลยไม่ต้องลังเลนะครับระหว่างที่ท่านทำ ซี พี อาร์ นะครับอันที่สองคือต้องระวังภาวะที่โพแทสเซียมในร่างกายสูงเสมอเพราะว่าถ้ามันมีต่อให้ท่าน ซี พี อาร์ ให้ตายยังไงคนไข้ก็จะไม่ฟื้นถ้าฟื้นแล้วเดี๋ยวก็จะตายใหม่นะครับจะต้องฉีดแคลเซียมกลูโคเนตเข้าไปนะครับ เตรียมไว้ที่ตัวเองเลยถ้าเป็นผมผมก็จะเตรียมไว้แบบ เอ่อสองสามแอมป์นะแอมป์นะ กรัมสองกรัมมาเก็บไว้เลยเก็บไว้เยอะๆเลยนะครับเก็บไว้กับกับตัวนะครับแล้วฉีดเข้าไปเลยนะไม่ต้องกังวลฉีดแคลเซียมเยอะคนไข้ไม่ตายนะครับ แต่คนไข้จะตายเพราะโพแทสเซียมนะถ้าคนไข้คนนั้นบังเอิญโพแทสเซียมไม่สูงแล้วท่านฉีดเข้าไป สามสี่ แอมป์เนี่ยไม่ตายไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะครับฉีดได้ นะครับแล้วก็เตรียมสารน้ำเกลือดังนั้นเตรียมอะไรบ้างเตรียมเข็มที่จะใช้เจาะปอดนะครับอันที่สองคือเตรียมแคลเซียมกลูโคเนตเยอะๆเลยนะครับอันที่สามคือเตรียมที่ให้สารน้ำถ้าเป็นไปได้นะครับอ่าถ้าเป็นไปได้นะเตรียมไว้ทั้งหมดสามอย่างแน่ๆนะครับอาจจะแบ่งโซนถ้าปั๊มแล้วขึ้นเราก็ต้องรีบเจาะเจาะให้ให้แคลเซียมหรืออะไรพวกนี้เป็นเป็นขั้นเป็นตอนคือจะต้องมี มีการแบ่งงานที่ชัดเจนนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ หลายๆคนที่สูญเสียนะครับที่ Itaewon ของเกาหลีใต้นะครับถ้ายังไง ก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ